เรื่องราวข้อพิพาทรวมถึงเรื่องของค่างโง่ครับยังไม่จบซึ่งเรื่องนี้นะครับเคยถูกตั้งคณะกรรมการอนุกรรมการต่างๆในการสอบสวนข้อเท็จจริงจากกระทรวงคมนาคมจากรอฟทก็แล้วแต่ปัจจุบันข้อเท็จจริงก็ยังไม่ได้เปิดเผยจนกระทั่งเมื่อวานนี้รับมีคําสั่งของสารปกครองกลางออกมาดังนี้ฮะให้รอฟทชชาระค่าสินจ้างในโครงการก่อสร้างระบบรถไฟชันเมืองสายสีแดงมีคําสั่งเปลี่ยนแปลงงานหรือว่า variation orders พร้อมทั้งดอกเบี้ยผิดนัดและภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับผู้รับเหมาสองรายนี้ครับ Uniq u Engineering e and Construction ซึ่งเป็นผู้ร้องที่1และบริษัท Sino Thai Engineering and Construction มาจำกัดมหาชนซึ่งเป็นผู้ร้องที่2จํจำนวนที่ต้องจ่ายคือ4,200กว่าล้านบาท ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราคุณผู้ชมครับรถไฟฟ้าสายสีแดงเนี่ยถือว่าเป็นรถไฟฟ้าสายที่สําคัญมากๆนะครับเพราะว่าเป็นเส้นทางที่จะเชื่อมจากกรุงเทพมหานครชั้นในออกไปสู่กรุงเทพมหานครชั้นนอกและจังหวัดปริมณฑลครับรถไฟฟ้าสายสีแดงเส้นแรกที่ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี2564เนี่ยคือเส้นทางบางซื่อออกไปยังมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับซึ่งก็คือเส้นทางบาง,ออง,าางบซืงอ คือหลังสิทธิ์นั่นเองเปิดให้บริการไปแล้วครับได้สักประมาณ3-4ปีแล้วครับแต่เพียงแต่ว่าหลังจากเปิดให้บริการหรือว่าก่อสร้างเสร็จมาแล้วตั้งนานเนี่ยแต่ว่าเรื่องราวข้อพิาพาทรวมถึงเรื่องของค่างโง่ครับยังไม่จบ ไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรและทําไมถึงเกิดขึ้นแต่ฐานทอกวันนี้จะนําเรื่องเหล่านี้ออกมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับเคยถูกตั้งคณะกรรมการอนุกรรมการต่างๆในการสอบสวนข้อเท็จจริงจากกระทรวงคมนาคมจากตรอฟอรทรก็แล้วแต่ปัจจุบันข้อเท็จจริงก็ยังไม่ได้เปิดเผยจนกระทั่งเมื่อวานนี้ครับมีคําสั่งของศาลปกครองกลางออกมาดังนี้ฮะนี่คือคําสั่งศาลปกครองกลางเมื่อวันที่10เมษายน2568มีการพิพากษาให้การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือว่าตร เป็นผู้คัดค้านเรื่องนี้นะครับแต่ต้องปฏิบัติตามคําชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการครับเรื่องข้อพิพาทหมายเลขดําที่79/2564ท 2, 64, และข้อพิพาทหมายเลขแดงที่79/2565ทั 2, โดยข้อพิพาทนี้ลงเมื่อวันที่21พฤศจิกายนปี2565ครับดังนั้นคำสั่งนี้สารปกครองกลางมีคำสั่งบอกว่าให้ราาอฟทกลับไปทำตามคำสั่งนั้นเดี๋ยวเราจะย้อนให้ดูครับ โดยคำสั่งนั้นที่ลงเมื่อปี2565เนี่ยทางด้านของอนุญาโตตุลาการมีคำตัดสินครับบอกว่าให้รอฟทอชำระค่าสินจ้างในโครงการก่อสร้างระบบรถไฟชันเมืองสายสีแดงซึ่งเป็นช่วงบางซื่อรังสิตในสัญญาที่1ตามสัญญาเลขที่ เท่านี้เลยฮะแล้วก็ลงวันที่18มกราคมปี2,556และต้องปฏิบัติตามคำสั่งนี้ครับมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงงานหรือว่า variation orders พร้อมทั้งดอกเบี้ยผิดนัดและภาษีมูลค่าเพิ่มให้กับผู้รับเหมา2รายนี้ครับนี่คือรายชื่อผู้รับเหมา2รายครับได้แก่บริษัทยูนิคเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชซึ่งเป็นผู้ร้องที่1และบริษัทซ i โนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชมาจำกัดมหาชนซึ่งเป็นผู้ร้องที่2 จำนวนที่ต้องจ่ายคือ4,200กว่าล้านบาททั้งนี้นะครับทางด้านของศาลปกครองกลางบอกว่าถ้าตามมาตรา40นะครับของพรบอนุญาตโตตุลาการปี45และพิพากษาคำยกร้องคำคำยกคำร้องนะครับแต่ราฟาทยังคงเพิกเฉยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งชี้ขาดผู้ร้องทั้ง2จึงมายื่นคำร้องนี้ต่อศาลปกครองกลางนี้นะครับ และศาลก็พิพากษาบังคับให้รอฟทอปฏิบัติตามคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการให้แล้วเสร็จภายใน60วันนับตั้งแต่วันที่คดีถึงที่สุดครับทั้งนี้นะครับเรื่องนี้ก็จะหมายความว่าทางด้านของรอฟทอจะต้องจ่ายเงินค่าก่อสร้างและค่าที่มีการเปลี่ยนแปลงสัญญาการก่อสร้างออกมา มาทำความรู้จักรถไฟฟ้าสายสีแดงกันหน่อยครับนี่คือทั้งเส้นของมันเลยเริ่มตั้งแต่จุดนี้คือจุดเริ่มต้นโครงการที่สถานีกลางบางซื่อนะครับยาวไปถึงสถานีรังสิทตซึ่งอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับ ซึ่งช่วงบางซื่อรังสิตระยะทาง26กิโลเมตรเนี่ยแหละครับมีจำนวนทั้งหมด10ส,สถานีมีการแบ่งการก่อสร้างออกเป็น3สัญญาโดย2บริษัทเมื่อสักครู่นี้นะครับชิโนไทยและก็ยูนิคเนี่ยได้สัญญาการก่อสร้างสัญญาที่1ซึ่งอยู่ในช่วงประมาณแถวแถวนี้นะครับหลังจากนั้นก็ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี2556จนแล้วเสร็จแต่ประเด็นคือระหว่างทางเนี่ยแหละครับมีการเปลี่ยนแปลงสัญญาการก่อสร้างอยู่สักหลายครั้งแล้วก็มีรายการหลายรายการที่ทางด้านครมอเองก็มีมติให้งานนปรรัับบแก้ะค หลังจากนั้นมาก็ก่อสร้างจนแล้วเสร็จแต่ปรากฏว่าการปรับเปลี่ยนสัญญาเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นแต่รอฟอรทอไม่ได้จ่ายค่าใช้จ่ายตรงนี้ครับคุณผู้ชมเราไล่เรียงไทม์ไลน์กันหน่อยต่อจากนี้นะฮะว่า หลังก่อนหน้าน,นี้นะครับว่าทางด้านของพ่อพิพาทรถไฟฟ้าสายสีแดงที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเริ่มจากเดือนมกราคมครับวันที่18มกราคมปี2556ครับตอนนั้นเนี่ยรฟทลงนามก่อสร้างสายสีแดงสัญญาที่1กิจการร่วมค้านะครับ S.U. นั่นก็คือซีโนไทยกับยูนิคนะครับมูลค่าการก่อสร้างตอนนั้นเนี่ย29,826.9ล้านบาทผู้ชมครับจำไว้นลฮะว่าไม่ถึง30,000ล้านบาทตอนลงนามก่อสร้างปี56 หลังจากนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี58ครับวันที่9ทางด้านของคอรมอมีการปรับวงเงินการก่อสร้างเพิ่มมาอีก4,291ล้านกว่าบาทวงเงินนี้เป็นวงเงินในสัญญาที่1เดิมจาก2,9 0 0ปรับขึ้นมาเป็น3,4 0 0 0กว่าล้านบาทและในสัญญาที่1น,นี้มีงาน V.O ครับงาน V.O คืองานก่อสร้างเพิ่มเติมที่ สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเข้าพื้นที่มันจะมีการปรับปรุงพื้นที่หรือการส่งมอบพื้นที่ที่มันมีการทำลายมันไม่ตรงกันดังนั้นจึงมีการปรับสัญญา VO อม,มีการปรับให้สร้างการก่อสร้างเพิ่มอีกสัก194รายการถัดมาปี2563วันที่1 5กันยายนครับกิจการร่วมค้า SU ก่อสร้างแล้วเสร็จครับก่อสร้างทุกอย่างแล้วเสร็จครบถ้วนเสร็จสิ้น ปีต่อมา11มีนาคมซึ่งเป็นปีที่รถไฟฟ้าสายสีแดงกําลังจะเปิดให้บริการในช่วงต่อจากนี้อีกไม่กี่เดือนทางด้านรฟทรก็ออกหนังสือรับรองแล้วนะครับว่าทางด้านของกิจการร่วมค้า SU นี้ก่อสร้างแล้วเสร็จครับพอทุกอย่างเสร็จสิ้นมันก็ต้องจ่ายตังค์ต้องเคลียร์เงินกันปรากฏว่า64รถไฟฟ้าสายสีแดงเปิดให้บริการครับแต่ไม่มีการจ่ายค่าธรรมเนียมต่างๆหรือว่าค่า ปรับแบบการก่อสร้างต่างๆที่เกิดขึ้นทำให้กิจการร่วมค้า SU นํานำเสนอเรื่องนี้ซึ่งเป็นข้อพิพาทสู่อนุญาโตตุลาการเพื่อให้มีคำสั่งบังคับใช้กับรอฟอรทอปี65ครับวันที่21พฤศจิกายนอนุญาโตตุลาการมีคำวินิจฉัยชี้ขาดให้รอฟอรทอชำระเงินค่าจ้างตามสัญญาและตามคำสั่ง VO อรวมทั้งดอกเบีย้ยและค่าเสียหายที่อาจเกิดขึ้นทั้งหมดซึ่งมีรายละเอียดเดี๋ยวเราเปิดให้ดูครับ หลังจากนั้นมาปี65ในเดือนธันวาคมเนี่ยสํานักงานอายการสูงสุดแจ้งผลคําชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการไปยังรฟทผ่านมาอีกสักระยะหนึ่งก็เริ่มมีการได้รับทราบครับรฟทรับทราบเรื่องนี้แล้วแต่นําส่งเข้าไปที่กระทรวงคมนาคมนําส่งเข้าไปที่เจ้ากระทรวงตอนนั้นถ้าจํากันได้ก็จะเป็นคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมตอนนั้นแต่งตั้งคณะอนุกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงข้อพิพาททางกฎหมายตรงนี้ ตอนนั้นเนี่ยจำได้ว่าทางด้านของกระทรวงคมนาคมประกาศเลยนะครับว่าจะไม่มีค่างโง่เกิดขึ้นในการก่อสร้างครั้งนี้หลังจากที่คณะอนุกรรมการนี้ตรวจสอบข้อเท็จจริงจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแต่หากดูจากไทม์ไลน์แล้วครับคุณผู้ชมสังเกตได้เลยว่าไม่มีอะไรซับซ้อนแต่พอมาถึงปัจจุบันนะครับอนุญาโตตุลาการตัดสินเสร็จแล้วทางด้านของออตัวทางด้านรฟทเนี่ยก็มีการไปที่ศาลปกครองกลางไปขอศาลครับว่าให้ ระง,งับคําสั่งของอนุญาโตแต่ศาลไม่รับคําร้องนะครับหลังจากนั้นทางด้านของตัวกิจการร่วมค้าเนี่ยก็นําเรื่องนี้ไปสู่ศาลปกครองกลางอีกครั้งจนกระทั่งถึงขั้นชี้ขาดมาเมื่อวานนี้นั่นเองครับทีนี้ย้อนกลับไปดูกันหน่อยว่าคําชี้ขาดของทางด้านอนุญาโตตุลาการเมื่อวันที่21พฤศจิกายน2565ถึงข้อพิพาทสายสีแดงระหว่างรฟทกับกิจการร่วมค้า SU เนี่ยเป็นอย่างไร ข้อที่1ครับให้รฟทชําระสินจ้างตามสัญญาและตามคําสั่งเปลี่ยนแปลงสินจ้างตามสัญญาและตามคําสั่งเปลี่ยนแปลงเนี่ย,ยคือ4,200กว่าล้านบาทรวมถึงภาษีมูลค่าเพิ่มที่ต้องจ่ายอีก23ล้านกว่าบาทข้อที่2ครับให้รฟทจ่ายดอกเบี้ยผิดนัดด้วยครับเพราะว่ามีการจ่ายเงินล่าช้ามันต้องมีดอกเบี้ยเกิดขึ้นในอัตรา7 3 0 5ต่อปีนับตั้งแต่วันผิดนัด แต่ละงวดจนถึงวันที่23กรกฎาคมปี65ตรงนี้เป็นจำนวน900กว่าล้านบาทและในดอกเบี้ยผิดนัดตรงนี้อีก7.305%ต่อปีของวงเงิน4,200กว่าล้านบาทนับตั้งแต่22กรกฎาคมปี65ที่ก่อสร้างแล้วเสร็จตรงนี้ต้องจ่ายเพิ่มไปคำนวณดูกันได้ครับคุณผู้ชมว่า7%ต่อปีในวงเงินของเท่านี้เป็นเงินกี่บาท ข้อที่3ครับให้รฟทอรชําระดอกเบีย้ยผิดนัดชําระอัตรา7 0 3 0 5เต่อปีเช่นกันของเงินต้น180บล้านบาทซึ่งเป็นเงินประกันผลงานหรือว่า retention ท,ที่ผู้คัดค้านเนี่ยให้กับผู้ร้องทั้ง2ล่าช้าในแต่ละงวดด้วยนับตั้งแต่วันผิดนัดชําระนี้จนขอจนถึงวันที่23รกรกฎาคมปี65ตรงนี้เป็นจำนวนอีก34ล้านบาทหลังจากนั้นมีข้อ4และข้อ5อีกครับให้รฟทอรชําระค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นระหว่างการขยายเวลาครับ จำนวน680ล้านบาทและภาษีมูลค่าเพิ่มในอัตราอีก7%และชำระดอกเบี้ยผิดนัดในอัตรา7.305%ต่อปีอีกนะครับและข้อที่5ครับให้รฟทจ่ายชดเชยค่าง,งานก่อสร้างตามสัญญาแบบปรับราคาได้จำนวน96ล้านบาทและภาษีมูลค่าเพิ่มอีก6ล้าน7แสนบาทพร้อมชำระดอกเบี้ยผิดนัดชำระในอัตรา7.305%ต่อปีอีกครับทางนี้นะครับทั้งหมดตรงนี้ออกมาเป็นค่าใช้จ่าย น่าจะเกินหลัก4,000ถึง5,000ล้านบาทที่รฟทอาจจะต้องจ่ายให้กับผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงในสัญญาที่1และเรื่องนี้ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวต้องรอดูทว่าทางราฟทจะว่าอย่างไรในเมื่อทางด้านของสารปกครองกลางตัดสินออกมาแบบนี้แล้วครับถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ